เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะก็มีเพื่อนหมอได้ร่วมกันอาลัยน้องมีนในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ทางเลขาธิการแพทยสภาพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญหรือว่าหมอจ๊วดก็โพสต์ใน Facebook ด้วยนะคะบอกว่าอาลัยน้องหมอมีนที่เสียชีวิตหลังประสบอุบัติเหตุขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอในการจากไปของน้องหมอมีนแพทย์จบใหม่ 2566 เพิ่งเริ่มปฏิบัติงานในตำแหน่งแพทย์เพิ่มพูนทักษะโรงพยาบาลพหลกาญจนบุรีเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์หลังจากออกเวรขอบคุณทีมพี่ๆโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาที่พยายามช่วยเหลือน้องอย่างสุดความสามารถหลังได้รับการส่งตัวเข้าโรงพยาบาลซึ่งทางแพทยสภาจะขอประสานข้อมูลว่าเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานอย่างไรหรือไม่เพื่อเป็นแนวทางที่อาจจะช่วยป้องกันเหตุได้ในอนาคตนะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าเกิดเหตุที่แยกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆตรงจุดนั้นเนี่ยคือมอตาเขียวแล้วก็เกิดเหตุในช่วงเย็นนะคะดังนั้นอยากให้ผู้เกี่ยวข้องช่วยสำรวจพื้นที่ถนนและการจราจรตรงจุดนี้ด้วยคุณหมอมีนอยู่ในโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทของจังหวัดราชบุรีกว่าจะเป็นหมอหนึ่งคนต้องทุ่มเทเรียนเป็นเวลา 6 ปี นับเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีคุณค่าของประเทศอย่างยิ่งพร้อมกันนี้ก็ได้ขออนุญาตลงกำหนดการงานสวดพระอภิธรรมศพของหมอมีนที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามก็จะมีพิธีฌาปนกิจวันพฤหัสที่ 29 มิถุนายนเวลา 16 นาฬิกานะคะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะทางเลขาธิการแพทยสภาก็ได้โพสต์เพิ่มเติมนะคะบอกว่าขอท้องถิ่นช่วยแก้ไข อย่ารอให้เกิดครั้งต่อไปค่ะ คือถนนที่เกิดอุบัติเหตุของน้องมีนเนี่ยมีผู้รายงานบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุประจำแล้วสภาพถนนก็คือเป็นช่วงลงเนินแล้วเลี้ยวหักศอกแถวมอตาเขียวเนี่ยนะคะเป็นภาพนี้ค่ะซึ่งก็มีการนำภาพพร้อมข้อมูลถนนมอตาเขียวจากผู้ที่ทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้แล้วบอกว่าขออนุญาตเพิ่มเติมผมเป็น GP อยู่ที่โรงพยาบาลบริเวณนั้นครับตรงบริเวณที่เกิดเหตุมักมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งเนื่องจากเป็นทางขึ้นเนินแล้วเบี่ยงออกทำให้ถ้าคนที่ไม่ชินทางจะเกิดอุบัติเหตุได้ในอดีตเคยมีทั้งตกเหวแหกโค้งและเนินใกล้ๆกันก็เคยมีอุบัติเหตุหมู่ด้วยรายงานในท้องถิ่นบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการชนแบบมหกรรมก็คือมีรถคุณหมอ1มีปิกอัพอีก2คันมอเตอร์ไซค์อีก1คันรวมทั้งหมด4คันนะคะแล้วก็มีความเห็นบอกว่าที่เก่าเวลาเดิม เนี่ยค่ะดังนั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะเป็นจุดอันตรายที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอยากขอให้ท้องถิ่นหรือว่าทางหลวงที่รับผิดชอบโปรดช่วยพิจารณาปรับปรุงแก้ไขป้องกันต่อไปด้วยก่อนจะต้องเป็นภาระหมอห้องฉุกเฉินและเป็นความสูญเสียของครอบครัวอื่นๆต่อไปค่ะก็เลยฝากส่งข้อมูลไปถึงผู้รับผิดชอบในกาญจนบุรีเพื่อจะแก้ไขด้วยแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะคะว่าสูญเสีย1ชีวิตแล้วอย่าให้มากกว่านี้เลยครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ทางเลขาธิการแพทยสภาก็ได้โพสต์ข้อความถึงบรรดาคุณหมอด้วยนะคะว่าคุณหมอลงเวรถ้าง่วงโปรดหลีกเลี่ยงการขับรถเองถ้าจำเป็นควรงีบในโรงพยาบาลก่อนอย่าฝืนอันตรายจริงๆเนี่ยค่ะก็คือยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแต่ว่าก็เรื่องสุขภาพก็สำคัญนะคะเรื่องของสภาพรถก็ต้องดู
ค่ะ ค่ะ
สภาพถนนนี่ก็ต้องตรวจสอบค่ะ
มีหลายปัจจัยเลยนะคะ นี่คือเรื่องของ